เอาใช่ป่ะ จะเอาใช่ไหม ข้าคือผู้ครอบครองดาบแห่งเสือชมมารูไม่ ข้าไม่ได้มาคุยกับเจ้า ข้าจะมาฆ่าเจ้า นี่เงียบ เฮ้อเออเอาดิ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 โอ้โหแหลกแหลกมากโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิเอาฟันฟันฟันเอาดิโอ้โหฟันฟันเอาดิเอาดิย่าเอาไม่ไม่มีคลื่นอะไรออกมาวะย่าเอาดิเอาดิเอาดิเป็นสูตรเป็นสูตรแป๊บหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชีตนะครับ อันนี้ <laughs> เป็นการพอ up skill แล้วจะเพิ่มเลือดเพิ่มเพิ่ม เดี๋ยวเอาดิบวกเหรอเดี๋ยวบวกใช่ไหมอืม อุ้ยเอ้ยจ้าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหเอาดิคาติกะเทนโชอ่ะสีเขียวเดี๋ยวโอ้โหตีเอาดิมาตีเอาดิตีเออเออตีตีเจ็บสี่เจ็บสี่เจ็บสี่เอ้ยอ๋อ อีป้าตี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 โอ้ยเออเออ ข้าคือผู้ครอบครองดาบเขี้ยวอสูรเจ้าจะวัดกับข้าใช่ไหมฮะเย้ยพลังคลื่นอสูรเฮ้ยพลังคลื่นอสูรลิ่มเพชรอยู่นี่มาพลังคลื่นอสูรลิ่มเพชรย่า อะไรไงล่ะพลังคลื่นอสูรลิ่มเพชรเดี๋ยวอะไรเนี่ย พลังจันเซียวพลภพเดี๋ยวโดนพลังจันเซียวพลภพโอ้โหดิเอาดิว่าอืมโอ้เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาใช่ไหมจะเอาเหรอเอ้ยพลังคลื่นจันเซียวพลภพย่าโอ้เอาดิบวกให้ไหมอะลุงลุงเหรอทหารยามไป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  เฮ้ยเออเอาดิเอาดิโอ้โหอืมเขาเรียกว่าฟันแนวทะแยงแล้วโอ้โหฟันโอ้โหเอาดิอือหืออือหืออือหือเฮ้ยยังโอ้ย เอาล่ะข้ามีนามว่าฮาชิรามะ Senju เฮ้ยไม่ใช่ข้ามีนามว่า Kaito Senju ข้ามาจากตระกูล
Okay.
Senju นะพวกเจ้าพร้อมที่จะตายกันหรือยังล่ะข้าไปเอาพลังใหม่มาแล้วเรียกว่าพลังแน่นชุดใส่ทีนี่ฟิตเปรี้ยเลยเห็นไหม ไปลุยเย้ออกมาสิวะไอ้พวกเวนอือมาดิอือหืออืมมาดิแผ่นดินไหวอือหือแผ่นดินไหวเขาเรียกว่าพลังแผ่นดินไหวเอาดิโอ้โหโลนี่ปิว <laughs> รู้สึกแต่แผ่นดินไหวไม่เห็นระเบิดเลยอยู่ไกลๆก็ไม่ระเบิดอีก มาอ่ะ ข้าได้พลังจากเซียนหกวิถีมาเจ้ารู้ไหมโอ้โหโหโหเอื้อ เฮ้ยโยอืมเอื้อโอ้มโอ้มมาดิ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 ข้าขอเรียกคาถาน้ำก่อนคาถาน้ำข้าเป็นเซียนหกวิถีข้าทำได้ทุกอย่างเยอะสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสันโยสี่ทุ่มสันโยเดียวจิสึ สี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มได้ไหม อ่าออกไปไหนกันหมดอ่ะเออ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน เดี๋ยวเข้ามา อุ้มมาดูอุ้มอือหือหรืออือหือเด้เด้ เอีย ย่า come on come on ย่า come on ย่า ย่าอุ้ยตูมพลังสี่ทุ่มอ๋อใช้ไม่ได้ตาย ไม่ตายเว้ย มันเป็น เอ็น พี ซี เฉพาะครับมันไม่ตาย ถ้ามันน่าเกลียดมากเลยมันกำลังเบ่งขี้ฆ่าเด็กก็ไม่ได้เกมนี้เฮ้ยพลังของข้ามันไม่พอดียังไงเนี่ยข้าไปถึงเซียนหกวิถีเลยนะไอเด็กบ้าย่านิ่งเงียบ เออเจอแล้วศัตรูเอาอีป้าอือหือไปกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิสี่ทุ่มไอ้ยอเฮ้ยเอ้ยมาอีกแล้วอือหือมาดิอีก อุ้มอุ้มเอาดิเอาดิสี่ทุ่มอ๋อใช้ไม่ได้ มันน้องมโนอยู่อะไรกูตายเลยเนี่ยมาดิเอาใหม่ โย่ come on โอ้โหดีอยู่ดีอยู่ดีเอาดีอยู่ดิ พลังเซียนของวิถีครับเขาเรียกว่าชินรัตเทนเซ ย่อหรือว่าขายเทพพิชิตฟ้านั่นเองย่อเอาดีเอาดีหนีเหรอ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 เฮ้ยย่อ เฮ้ยอือหืออือหือสี่ทุ่มยังใช้ไม่ได้ มานาไม่พอเฮ้ยเอาดิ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 เฮ้ยอือหือเอาดิเอาดิย่อ เฮีย พลังของข้านั้นไม่มีใครเทียบเทียนได้ย่อ ใครว่ากันเราต้องใช้พลังแห่งความรักมันไม่จริงมันเป็นพลังแห่งความยิ่งใหญ่ที่ครอบครองโลกนี้ต่างหากเล่าเหมือนที่พระนระเคยกล่าวไว้ เข้ามา เฮ้ยอ้อ ผมบ้าไปแล้วเฮ้ยพลังเนี่ยมา มาดิดาบคู่ดาบคู่เขี้ยวสูนดาบเขี้ยวเอาดิอืมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาสองคนนั้นมันปืนแล้วย่อย่อเอาดิเอาดิอือหือฟัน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 แล้วฟันแล้วเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วไอคนที่พวกนี้มันฆ่าไม่ตายนี่ฆ่าไม่ตายไหมฆ่าไม่ตายไหมเฮ้ยย่อย่อย่อไงล่ะอือฆ่าไม่ตายเหรอฆ่าไม่ตายเหรอมานี่ดิเอาดิเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมใคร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 เจ๋งนะใครจะบวกใครจะบวกใครจะบวกแล้วเฮ้ยใครจะบวกทำไมพลังอื่น <laughs> พิคุโดแล้วก็อ่ากันใบปีกันใบครับนี่โอ้โหพ่นไฟพ่นไฟโอ้โหพัดมันพัดมันไม่ได้พัดมันไม่โอ้ มันไม่ได้พัดให้กระเด็นมันเอาโอ้โหอย่าใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็นลุงดูเด้